สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามามีสูตรคีโตที่อร่อยนะคะ มาฝากกันและที่สำคัญทำง่ายมากๆค่ะ กับเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาคีโตนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะทำไม่ยากและใช้เวลารวดเร็วในการทำมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือมาเป็นก้านๆก่อนนะ แล้วเราฉีกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทอดกับน้ำปลานะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ากะหล่ำปลีเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ เราจะหัก นี่นะคะ เราก็จะดึงในส่วนนั้นออก นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องไปล้างกะหล่ำปลีพวกนี้นะคะ ให้สะอาดนะคะ โดยที่เราจะใช้นะคะเบกกิ้งโซดาในการล้างนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราจะเปิดน้ำให้แรงนะคะ แล้วก็ใส่นะคะเบกกิ้งโซดาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดน้ำปลากันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูคีโตนะคะ แล้วก็เมนูลดน้ำหนักแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำปลาปรุงรสคีโตนะคะ เดี๋ยวเราล้างกันก่อนให้สะอาดนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มทอดน้ำปลาทอดกันเลยนะคะ ทอดให้กะหล่ำปลีสลดนะคะนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทียบทอดในส่วนของกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็นะคะ กุ้งแห้งคีโตมันจะมีแบบบางบางยี่ห้อนะคะ ที่เค็มน้อย หรือบางทีเพื่อนๆสามารถทำเองได้นะของพวกนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพักนะคะ ในส่วนของกะหล่ำปลีไว้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำในส่วนของกุ้งแห้งกันต่อ เดี๋ยวเราจะทอดกุ้งแห้งตั้งไว้นะคะ นะคะ เราทอดกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ ในส่วนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันกันนะคะ เพื่อเจียวกับเจียวกระเทียมนะคะ ทำการเจียวกระเทียมให้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะ พอเจียวพอเหลืองปุ๊บนะคะ เราก็จะใช้กะหล่ำปลีค่ะ ที่พักไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำซุปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่สารแทนความหวานนะคะ หรืออีเลคทริคอลก็ได้นะคะ เอาละค่ะ แห้งนะคะ ที่พักไว้ ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ แค่ก็รอ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความกรุบกรอบของกะหล่ำปลีแล้วก็รสอูนามินะคะ จากน้ำปลานะคะคีโตนะคะ ทำให้เรานะคะทานอาหารได้อย่างอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับสูตรผัดกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาคีโตค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ